วันนี้แฮร์สปาไทยโชคดีมั่งคั่งร่ำรวยอีกแล้วนะคะ ออเดอร์ไม่หยุดเลย เรามีทุกวันเลย วันนี้เราส่งอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลานะคะ ร้านเสริมสวยอุไรวันนะคะ น้องบอกว่า อาจารย์คะ ลูกค้าไม่ใช้แชมพูยี่ห้ออื่นเลย แล้วก็ พอมาถึงก็ถามว่าแชมพูแบบเก่ามีไหม พอสระไปแล้วผมไม่คันเลย ลูกค้าแค่รู้สึกว่าไม่คัน แล้วก็บอกว่ารังแคที่เป็นขุยๆก็ไม่ค่อยมีนะคะ แล้วก็ร่วงน้อยลงค่ะ วันนี้น้องก็เลยสั่งไปจำหน่ายให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ก็กำลังจัดส่งแล้วนะคะ อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลา เรามีแล้วนะคะ ร้านเสริมสวยอุไรวันนะคะ ขอให้น้องโชคดีมั่งคั่งร่ำรวยนะ ขอให้ลูกค้าเยอะๆ เนี่ยแฮร์สปาไทยที่ลูกค้าต้องการนะลูกค้าเข้าร้านเขารู้สึกได้เลยนะว่าเราใช้แชมพูให้เขา แล้วถ้าเรา ในเมื่อลูกค้าต้องการเราจะปฏิเสธลูกค้าเราจะปฏิเสธรายได้ ทำไมคะ อาจารย์ฝากร้านเสริมสวยหลายๆร้านด้วย ถ้าอยากบริการลูกค้าด้วยสระผมด้วยแชมพูนะคะ ไม่ว่าจะก่อนสระหรือสระไดร์หรือหลังเคมีนะคะ รับรองว่าถ้าใช้แชมพูนี้แล้ว ในแบรนด์แฮร์สปาไทยแล้วลูกค้าประทับใจแน่นอน ผมก็จะช่วยได้เรื่องการของการ ลดร่วงนะคะ และโรคหนังศีรษะ เมื่อเราทำเคมีไปแล้วช่วยได้ทั้งหมดค่ะ ค่ะ นี่ค่ะกำลังจัดส่งแล้วนะคะ